ต้นนี่ผมเดาว่าศูนย์มาหลักแสนนะงวดนี้ เพราะผมลองไล่ดูแล้ว ไล่ค้างแต่งวดที่แล้วเป็นบันไดต่อกัน เพราะงวดที่แล้วมันเป็นเลข5วันนี้ ตามผมคิดช็อตแรกอะไรแบบนี้ หลักแสนมันจะเป็นเลข0ซึ่งเลข6ตัวเราเพิ่งได้แค่ตัวเดียวแบบนี้ มันเล่นยากไหมล่ะ นี่เราผมพยายามเบี่ยงเบนความคิดให้เราไปเจอช็อตที่ว่า เรารู้แล้วว่าถึงว่าเรารู้ว่า ถ้าเกิดศูนย์มาจริงๆหลักแสนปั๊บ เราก็ต้องไปจับหลักหน่วยกับหลักสิบว่ามันเขาจะไปยังไงแบบนี้ล่ะ มันต้องมีเขาเรียกว่าอะไรผมบอกไม่ถูก เรานั่งมองมันจะมีตัวเราคิดไปแล้ว มันจะมีแนวคิดหลักการอยู่ประมาณอย่างหนึ่งหรืออะไรแบบนี้เรามาเสียเข้าไปปั๊บ เราก็จะได้ความมั่นคงว่าเลขตัวนี้คืออยู่ตำแหน่งนี้แบบนี้ ผมจะอธิบายให้หมดก็ไม่รู้ เพราะว่าแนวคิดของผมจะไม่เหมือนคนอื่นอยู่แล้ว มันเลยอธิบายไม่ได้เต็มที่ แต่ผมก็พยายามนะมันมีโอกาสถูกกว่าก็เลย ให้ดูนะเลขล่างเขาออกมาเนะ93503นี่นะให้ดูนะ93503นี่คือหลักสิบ แต่หลักหน่วยในช็อตสั้นๆนะเป็นช็อตสั้นๆนะเพราะว่าบางครั้งเขาก็ไม่ให้เต็มช็อตเท่าไหร่ มันเลขกลับไปกลับมาเรามองยังไม่ออก แต่ถามว่ามันจะถูกหรือเปล่าไม่รู้แต่เราสุ่มมันมีความเป็นไปได้อะ93503ทีนี้ให้ไปดูสีเขียวๆ935 93503 0ตัวนี้ออกอะไร00เนาะแต่มาเข้าตัวนี้ออก32คือหลักสิบมาที่3แล้ว ตัวต่อไป361มาจากไหนตรงนี้32ทะแยงปั๊บเป็น61ถ้าจะไปตามน้ำก็68 24 24มาจากตรงนี้68มาจากตรงนี้61มาจากตรงนี้ แล้วก็76 71มาจากไหนคือกลัวเขาโดดข้ามจอด503ออกข้างคือ7 7ก็น่าจะเป็น76ได้ นะครับ71ได้ตรงนี้503และ7 76 71ได้นี่ คืออยู่ตรงนี้เลขล่างผมว่าน่าจะอยู่แถบนี้ ออกตัวตรงที่สุดคือ61เพราะ32รับทะแยง แต่ถ้าออกตามน้ำคือจะเป็น24กับ68นะครับ ถ้าหลักสิบหลบเข้า7ก็น่าจะเป็น7 76กับ71มีแค่นี้นะเลขล่างอ่ะ นะครับมีแค่นี้ ลองไล่ดู ช็อตสั้นคือหลักสิบเขาคือ902เห็นไหมเนี่ย902ถ้าเข้าไปตรงกันเห็นไหม มันจะเป็น หลักหน่วยอ่ะ2ตัวนี้3 2มาเข้าเนี่ย มาตามน้ำเลยเป็น68 68 61เนี่ยโอกาสสูงมากแล้วก็24เนี่ย เฉพาะจุดนี้จะมีอยู่2 4 6 8 6 1 3ตัว แต่ถ้าหลักสิบก็เคลื่อนมาเป็น7ก็น่าจะเป็น มีโอกาสที่เป็นไปได้คือ76กับ71มีแค่นี้หวยเลขล่าง เลขบนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่ง ไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่า ให้ไล่68 76 71ถามว่ามาจากตรงไหนแนวคิด เอาวันนี้ดีกว่า ถ้าหลุดจากที่ผมชี้คือจับเอาเอง
อืม
อาจจะจับชอบตัวนี้ก็เอาจับตรงนี้เอาตัวนี้สักแต้มแบบนี้ ถามว่าแนวคิดทำไมถึงเป็นเลข5ตัว ตัวไหนมีเปอร์เซ็นต์ ทางตรงที่สุด ทางตรงที่สุดคือตัวสีแดง แต่ผมไม่ชอบนะ อายุผมด้วย
อ๋อมันจะอายุเนาะ
มันอายุผม61 62
มันจะมาก่อนหรือเปล่า
งวดนั้นก็61 62ก็มาออก 62ที่ใครเห็นฝันเห็นผมทีนี้
ครับ นี่ให้61มันจะไปลง60เหรอ
ไม่รู้ อันนี้ให้แนวคิดถามว่า มีประโยชน์ไหมช็อตนี้ผมว่าน่าจะมีประโยชน์เลยว่าน่าจะนำเสนอเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนะแป๊บเดียว35ไม่ค่อยออกเลยยังไม่ยืนยันเท่าไหร่
ยังไม่ค่อยย้ำ
แต่ว่ามันก็ยังเป็นห่วงเพราะหนึ่งเป็นช่วงต้นปีงบประมาณอาจจะมาอีกก็ได้แบบนี้
ครับ
นะก็เลยยังไม่พูด ขอเป็นเลขล่างที่แนะนำไปประมาณนั้นก่อน2ตัวหมุน1ครั้งก่อน เอาแต่2ตัวให้มันแม่นก่อนนะ อย่าเพิ่งไปเอาเยอะขนาดนั้นล่ะ
ใครอยากจะแปลฝันก็แปลได้นะครับวันนี้
แปลฝันไปก่อนเถอะเดี๋ยวเวลาถ้าเป็นยังไงเรา
เผื่อใครเขาฝัน นะ
มันแน่นมาเมื่อไหร่เราก็จะบอกก็วันนี้น่าจะให้เกี่ยวกับเลขล่างก่อนไอ้2ตัวหมุน1ครั้งก่อนเนาะ
อืม
ใครจะคิดฉีกหนีจากผมก็ได้ ไม่จะเป็นต้องตามผมแต่ผมชี้จุดให้แล้วนะบอกว่าเอาตรงนั้น ทางตรงที่สุดก็จะมีเลข61นอกนั้นก็น่าจะเป็นลองแนวคิดสักหน่อยแล้วก็ หลักแสนผมน่าจะ ผมยังมา ดูแนวทางเก่าคือน่าจะไปที่เลข0เนาะ
อืม ตั้งไว้เลย
พอ 5เสร็จแล้วก็มา0เพราะงวดที่แล้วผมให้ งวดก่อนเนี่ยผมให้5หลักแสนเนาะ5กับ0เนี่ย
อืม
นี่ ให้5กับ0ไปมันถูกเลข5แค่ตัวเดียวอ่ะ0จะไม่ถูกตำแหน่ง0มาอยู่หลักร้อยผมคิดว่ามันน่าจะมาท้ายมันไม่มามันไปอยู่หลักร้อยงวดนี้ งวดที่แล้วผมให้เลข5 วันนี้ผมแนวคิดผมคิดค้างไว้มันน่าจะเป็นเลขศูนย์อยู่หลักแสน
อืม
แต่ตัวต่อไปผมยังไม่รู้ อีก5ตัวผมยังไม่รู้แนวคิดอยู่เดี๋ยวผมนั่งคิดอยู่ ถ้าหาเจอผมก็จะใส่ให้ทีละตัวทีละตัว
อ่า
แต่เบื้องต้นจะให้เลขล่างกับอาจารย์แม่ก่อนเนาะ อย่าเพิ่งว่ากันเนอะลักษณะของการออกเบิ้ลที่ซ้อนๆกันประมาณ5งวดยังไม่เกิดขึ้น ในช่วงหลายสิบปีมานี้ หลายสิบปีมานี้มันจะมีช่วงพศอะไรผมก็ไม่ได้ตามไปดูแต่ผมเคยจำได้ ว่าเขาเคยออกเลขเบิ้ลต่อๆกันบางที ออกล่างแล้วขึ้นบนขึ้นบนแล้วลงล่างอยู่ประมาณนี้นะ ทั้งวันนี้มา
ล่าง
ล่างเบิ้ลแล้วก็
44
ลงตัดเล่นว่า
อืม
น่าจะเป็น77หรือเปล่าวันนี้66หรือเปล่า22หรือเปล่าวันนี้ อาจจะเป็นไปได้เราก็ไปดูบันไดก่อนถ้าดูตรงบันไดเบื้องต้นมันจะเห็น77ความเป็นไปได้อีกตัวหนึ่งคือน่าจะเป็น66น่าจะพอได้
แต่เขาก็เบิ้ลมาทีๆนะตั้งแต่00แล้ว
มันจะมีลักษณะหนึ่งที่ผมจำได้ถ้าไม่คิดได้แบบเราย้อนไปในอดีตว่าก็จะมีงวดหนึ่งที่ก็จะออกล่างเสร็จแล้วก็จะมาบน บนแล้วลงล่างอีก แล้วไม่รู้ต่อบนหรือล่างผมจำไม่ได้แต่อยู่ประมาณ5งวดเขาจะทำอย่างนี้ละ หรืออยู่ประมาณลักษณะนี้แล้วผมจะจำสไตล์ของเขาได้ ผมเลยกลัวน่าจะเป็นเลขเบิ้ล คือเลขเบิ้ลคือจุดปราบเซียนนะ
00 44
แต่ไม่รู้ว่าอะไรนะแต่ว่ายังตอบโจทย์ไม่ได้ ถ้าเบิ้ลตรงที่เราชี้ก็จะมี66กับ77แค่นั้นล่ะ88ก็น่าจะพอได้อยู่นะเห็นไหมจะมีเบิ้ลจะมีอยู่3ตัวในกลุ่มนี้ นี่จะพอจะมีความเป็นไปได้ แต่ถ้ามาบนแล้วก็จะเป็นเลขอะไรแบบนี้คือโจทย์อยู่ นะ15ค่ำ ตลอยกระทงก็มีข้อมูล15ค่ำเดือน12น่าจะ
ซื้อเลขอะไรคุณชาย
ยังไม่ได้ซื้อ
ฝันว่าขี้ในห้องน้ำตีหวยให้หน่อยลุงในห้องน้ำจะมีเลข0นะ0กับเลข4กับเลข5ส่วนมากอยู่ประมาณนี้นะ
ไปไสเอื้อย
ไปเอาเนอะ
มาแต่สีขอ
ไปเฮ็ดหยังสิขอ
ไปซื้อไก่ ไก่ไม่
พศ
ขายมันจะตั้งของมันจะประกันไปเห็นนี่
2568 สวยมากอะไรเนาะเนี่ย
ไก่มาขายยามแลง
ว่าสิขายต้นเว้นนี่ต้นเที่ยงนี่มัน
ฝั นพ่อหลวง